พี่ทวีมองยังไงครับพี่ทวีฮะ
ในกรณีกกต.เหรอครับ
ใน ในแง่ของคนที่เป็นกรรมการผู้กำกับกฎกติกาเนี่ยผมว่าบางทีเนี่ยกกตก็ควรที่จะ เชิญพรรคการเมืองมาหารือนะเพื่อออกข้อกำหนดที่มันชัดเจนเป็นรูปธรรมมันกลายเป็นว่ากกตออกข้อกำหนดโดยที่ไม่ได้มีการพูดคุยไงมันก็เลยเกิดความลักลั่นอย่างที่คุณสุปานพูดอ่ะผมว่าอันเนี้ยผมค่อนข้างจะมองว่ากกตเนี่ย ขาดการทำงานแบบมีส่วนร่วมของคนที่เป็นพรรคการเมือง นะฮะ
คือผมว่ากกต.นี่ผมก็ว่ามัน ไม่ใช่ที่องค์กรนะจะมองดูที่คณะ
ครับ
ของบุคคลที่มาเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
อีกในเรื่องเดียวกันก็ มองไปคนละมุมนะฮะ
ครับครับ
อย่างเช่นกรณีออกมาบอกว่าสสไปแจกของไม่ได้แจกของผิดแต่รัฐมนตรีสามารถทำได้อะไรเนี่ย
เออ เออ
คือโดยสภาพทุกคนก็อยู่ในเวทีเดียวกัน
ใช่
นะฮะคือเวทีของนักการเมือง
ใช่ อืม
แต่ขณะที่อีกคนนึงถูกมัดมืออีกคน
อืม
ชกได้
ครับ
แล้วผมคิดว่ากกต.เนี่ยไม่ควรทำหน้าที่เหมือนฝ่ายบุคคลบริษัท
เออ ครับ
คอยจับผิด
อืม
นะฮะ
อืม
เราเคยทำงานบริษัทมาทำงานทุกภาคธุรกิจมาเนี่ย
ครับ
คนจะคอยจับผิดมาสายนะฮะ
อืมอืม
ขาดกี่ครั้ง
ครับ
แวบไปกี่ครั้งอะไรเงี้ย
ครับ
แต่กกต.นี่ควรจะทำหน้าที่เหมือนฝ่าย HR คือพัฒนาบุคคล
ครับ
บุคลากร พัฒนาทรัพยากรมนุษย์แต่หมายทำยังไงให้
อืม อือฮึ
มีสสมีคุณภาพ
อืม อา
นะฮะ
อะฮะ
ทำไงที่ประชาชนได้มีโอกาสเลือกคนดีจริงๆกกต.
ครับ อืม
ควรคิดเรื่องอย่างนี้มากกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่า
ใช่
สังเกตไหมว่าผมมีความรู้สึกว่าเหมือนกับนักสสในสภาชุดนี้
อะฮะ
สสบก็แล้วแต่นะ
เออ
มีปัญหาเรื่องอื้อฉาวมากที่สุดเท่าที่ผม
ครับ
สังเกต
อืมอืม
ทั้งในเรื่องบุคลิก
ใช่
นะทั้งเรื่องคุณสมบัติ
ครับ
นะเคยถูกดำเนินคดี
อืม
หรือเรื่องของความไม่โปร่งใสเรื่องอะไรต่างเรื่องการทุจริตเรื่องต่าง
อืม อืม
กลายเป็นว่ามาอยู่ตรงนี้ได้หมดเลย
อา
นี่เป็นหน้าที่เพราะหน้าใคร เพราะกกต.มีเลยฮะมีกองทุนพัฒนาประชาธิปไตย
ครับ
ที่จะส่งเสริมให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็งมีโอกาสให้ได้คนดีมา
อืม
แต่วันนี้กกต.ทำหน้าที่เหมือนฝ่ายบุคคล
อืม
ไปคอยดูว่ากดบัตรไหม
อือฮึ อาๆๆ
ตรงเวลาไหมขาดกี่ครั้งแล้วคอยตัดแต้ม
ครับ
อะไรต่างพวกนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น้อยมาก
อืม อืม
นั่นคือกกต.ต้องเปลี่ยน
อือฮึ
mindset นะฮะ
อืม
แล้วเวลาที่ปัญหาสำคัญคือว่าถ้าเป็นฝ่ายบุคคลก็คือเป็นฝ่ายบุคคลที่ลำเอียงเล่นพรรคเล่นพวกด้วย
อืม ครับ
นะฮะ
อือฮึ อืม
ถ้าเป็นพวกนี้โอเคคุณไปสายได้ไอ้หลิวตาให้
อืม นะฮะ
คนนี้บอกเฮ้ยไปเข้าห้องน้ำหน่อยหรือไปยืนสูบบุหรี่หลังตึกบอกเฮ้ยผิดไม่ได้ผิดระเบียบแล้ว เนี่ย
อ่าฮะ
มองภาพกกต.อย่างนี้นะณวันนี้
ครับ
นะ
อืม
ผมคิดว่าต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิดนะว่าบทบาทของกกต.เนี่ยนะ
อืม
ไม่ใช่แค่จัดการเลือกตั้งแต่จะทำยังไงให้
ครับ
พรรคการเมืองพัฒนาแล้วไม่ใช่พรรคการเมืองที่อยู่ในส่วนของ
อืม
สภาด้วย
ในสภาอ่าฮะ
เสริมตั้งแต่ระดับฐานรากท้องถิ่น นั่นคือกกต.เพราะว่า
ครับ
เงินในกองทุนพัฒนามาประชาธิปไตยอย่าง ผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขเท่าไหร่แต่คิดว่าเยอะพอควรแต่กลับมาทำหน้าที่อย่างนี้นะผมคิดว่า
อืม ครับ อืม ครับ
มันก็เลยถูกมองว่าเหมือนกับทำงานแบบรูทีนแล้วก็แบบ
อืม
ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นี่ในสายตาผมอันนี้
ครับ อ่า
นะ ก็ฝากไว้ก่อน
อ่าฮะ ก็อย่างกรณีเนี่ยที่เราคุยกันตอนเกิดเข้ารายการเนี่ย ก็พูดถึงอาจอย่างกรณีเงินสะพัดเนี่ยถ้าบอกว่าอ้าวสสไม่สามารถที่จะเอาเงินไปช่วยเหลือประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอะไรเงี้ยแต่ดูสิว่าครม.อนุมัติเงินตูมตูมตูม งบฉุกเฉินอ่ะเฮ้ยแล้วมันยังไงอ่ะเติมเงินเข้าไป69จังหวัดอ่ะบอกว่าเอาไปช่วยเหลือในช่วงเนี่ยอีกเดือนหนึ่งจะสิ้นปีงบประมาณทำไมไม่เข้าสู่กระบวนการงบปกติในปี66อีกไม่กี่วันแล้วเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันคืออะไรอ่ะ แล้วเงินไปเติมให้กองทุนหมู่บ้านเงี้ยเงินไปเติมให้อปทเงี้ยเฮ้ยมันยังไงอ่ะอย่างนี้มันคืออะไรคุณสุปานช่วยเฉลยหน่อยสิ มันคืออะไรอ่ะมันตกเขียวเปล่าล่ะ
ผมขออนุญาตแทรกนิดนึงพอพูดถึงตรงนี้
นะฮะ
เงินตรงนี้เนี่ยนะ เราเนี่ยอยู่ส่วนกลางเนี่ยนะเราก็จะรู้ว่าเป็นเงินประมาณไปอยู่ในกองทุนหมู่บ้าน
ครับ เออ
เราก็จะรู้ว่าเงินนี้เป็นเงินของใครมาจากไหนมันมีที่มาที่ไปเรารู้แต่ชาวบ้านไม่รู้
เออ ใช่ใช่
ชาวบ้านจะคิดว่าเงินลุงตู่คิดว่าเงินลุงป้อม
ครับ
นะ
ครับอืม
เงินของคนนั้นคนนี้อะไรเพราะอะไรฮะ
อืม
เพราะเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันถูกปล่อยข่าวพูดผ่านหัวคะแนนของแต่ละพรรคเข้าไป
อ่า
เอาสมัยตอนที่คุณทักษิณเลือกตั้งเนี่ย เงินกองทุนหมู่บ้านเนี่ยนะคือคุณทักษิณไม่รู้เรื่องหรอกแต่หัวคะแนนไปแปลความว่า
ครับ อืม
เงินทักษิณ
อืม
นะ
อืมใช่
เงินทักษิณกองทุนว่าเงินทักษิณนะ
อืม
30 บาทก็เงินทักษิณไปทุกอย่าง
ครับ
ซึ่งคุณทักษิณเขาไม่รู้เรื่อง
นะฮะไม่ใช่ควักสักแดงเดียว
ไม่แล้วพร
เงินภาษีอากรล้วนๆเออฮะ
รคเพื่อไทยคงไม่ได้แต่ว่าโอ้โหคะแนนในพื้นที่ไง
ครับใช่ใช่ใช่
ต้องการให้คุณของตัวเองชนะไง
อ่าฮะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้อันนี้ก็เหมือนกัน
อืม
บอกตู่ส่งเงินมานะฮะ
อืม อืม
ลุงตู่ส่งเงินมาอะไรต่าง
เออใช่
ซึ่งอันนี้คิดว่ามันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ย เอาเงินของรัฐไปหาเสียงหรือเปล่า
อืม
ฮะ